ส่องพื้นที่รับฝน หนาวหรือร้อนกันแน่ แนวโน้มลักษณะอากาศ 10 วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 6 ธันวาคม 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ช่วงนี้แม้จะอยู่ในหน้าหนาว แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยเฉพาะในช่วงกลางวัน แต่อย่างไรก็ดี มีแนวโน้มว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีอุณหภูมิลดลง ทำให้มีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้า แต่ในช่วงกลางวันรับรองได้ว่ายังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว เนื่องจากมวลอากาศเย็นชุดนี้ยังคงมีกำลังปานกลาง นอกจากนี้ในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2566 แต่ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จึงส่งผลทำให้วันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง กับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดว่าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย จึงทำให้มีอากาศเย็นได้เฉพาะช่วงเช้า ส่วนในช่วงกลางวันยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ตามที่แอดมินได้แจ้งเอาไว้แล้วข้างต้น ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะตอนกลางถึงตอนล่างของภาค ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง หลายเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะอากาศที่แปรปรวน 1 วันมี 3 ฤดู ทั้งเย็น ทั้งร้อน ทั้งฝน ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณภาคใต้ที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง ยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม ริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ชุมชนเมือง อันล้วนแต่เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ พ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 7-8 ธันวาคม 2566 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางก็ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับกระแสลมฝ่ายตะวันออก ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนด้วยเช่นกัน ส่วนบริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุม ลักษณะดังกล่าวจึงทำให้ในวันที่ 7-8 ธันวาคม บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ ส่วนบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค ส่วนบริเวณยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-60 ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 14 ธันวาคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน จะกลับมามีอุณหภูมิสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า โดยยังคงมีฝนกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่ง ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันเอาไว้ด้วย ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตลอดช่วงจึงทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่งซึ่งภาพรวมอาจมีฝนลดลงเล็กน้อย จากลักษณะดังกล่าวส่งผลทำให้ในวันที่ 9 ถึง 14 ธันวาคม 2566 บริเวณภาคเหนือจะมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30%ของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30%ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง 60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ถึง 60%ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30%ของพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางตลอดช่วงโดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าดังกล่าวทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นถือเป็นปัจจัยหลักที่จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิลดลงทำให้มีอากาศหนาวเย็นเกิดขึ้นหรือทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นส่งผลทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นได้และยังมีปัจจัยเสริมนั่นคือกระแสลมทั้งฝ่ายตะวันออกฝ่ายตะวันตกและอิทธิพลของลมมรสุมที่ส่งผลทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่งจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามลักษณะอากาศพร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนแบบวันต่อวันซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ